เอาสาว แม่คือก่อนหน้านี้เคยมอบสาวๆให้ลูกแล้วไง อันนี้ก็อยากมอบสาวให้ลูกแล้วเพราะลูก20แล้วอ่ะ หันหน้ามา ถึงแม้มันจะเรียกว่ามันน้อยนิดสำหรับทีมงานนะคะ แต่ว่า
มีแต่อย่างนี้เลยเหรอ
เราก็ทำด้วยมันนะแม่มันต้องเริ่มต้นตั้งแต่น้อยๆนะแม่นะ ค่ะ ใจเย็นใจเย็นถนอมมันหน่อยลูก เอาสาวไปเรื่อยๆ
ขอพูดนะแม่กัน เหลือจากค่าตัวกับค่าโรงแรมเนี่ยเหลือเท่านี้มันก็บุญแล้วนะแม่ ใช่ไหมเด็ก15,000กับ90,000คิดดูเองแม่มาเท่านี้คิดดูเองเพราะนั้นมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละลูก
แม่อย่าดราม่าแม่
ลูกจะเป็นลมอยู่แล้ว เหลือแบงค์20ก็บุญแล้วนะแม่ น้องนันหันหน้าลูก น้องนันหันหน้ามาทางนี้ลูก หนูอย่าหันก้มหนูหันก้ม
แม่อยากเซอร์ไพรส์ค่ะลูกก็จะก้มกันไม่ไหว
มีงานนี้ยากจนที่สุด แต่ด้วยใจใช่ไหม เต็มที่
อันนี้อยากจะสื่อถึงสายใยหัวใจของแม่แม่ร้อยเรียงมาให้ลูกๆนะคะ
โอ้ยอมรับ
สายใยแห่งความรักค่ะพี่เอค่ะ
ยอมรับนับถือในความ
ต้องถามแม่ว่า อันนี้มาลัยหรือสายลุงครับมีหลาย
สายใยแห่งความรักค่ะพี่เอ พี่เอรับทราบไหมคะสายใยแห่งความรักของแม่แม่ที่มอบให้ลูกนะคะ เงินจำนวนนี้ไม่มากค่ะแม่ 10,000 บาทค่ะ ค่ะกว่าเราจะเก็บกันได้เนาะแม่เนาะ แม่คุณแม่วันนี้ศิลปินจะเลี้ยงข้าวเราไหมคะ วันนี้เราหมดตัวแล้วนะแม่
โอเค
วันนี้หมดตัว เราติดลบใช่ไหมโอ้ยเป็นไรจ่ายคนละ40,000-50,000เอง
สวยค่ะแม่ คือ
ค่ะ
น้องนันบอกว่าเงินไม่สำคัญใช่ไหมนัน ขอคืน ฝากอาสมัยกับ ครีมกันแดดด้วยนะคะ ครีมกันแดดไม่ขาย
แม่แม่มีงานที่แล้วเป็น after ใช่ไหมคะ ก่อนใช้ครีม มีแม่แม่คนไหนจะรีวิวครีมให้ลูกไหมคะ